สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 2 ลีกครับ คู่แรกเอมโปลีพบกับเอซีมิลาน เอซีมิลานทำผลงานช่วงหลังออกมาได้ดูดีกันสุดๆ แม้เกมนี้จะต้องเป็นฝ่ายบุกไปเยือน ก็ไม่น่าหวั่นต่างจากเอมโปลีที่ฟอร์มเกมรับดูหละหลวมฉะนั้นเกมนี้เอมโปลีไม่น่าเชียร์ คู่ที่ 2 ซาแลนิตาน่าพบกับยูเวนตุสยูเวนตุสโชว์ฟอร์มเดือดด้วยสถิติไร้พ่าย 14 นัดติดทุกรายการขุมกำลังแนวรุกแข็งแกร่งสุดๆ บวกกับเจ้าถิ่นซาแลนิตาน่าล่าสุดเพิ่งแพ้มาดูถ้าน่าจะเสียความมั่นใจกันไม่มากก็น้อยฟันธงยูเวนตุส คู่ที่ 3 แมนซิตี้พบกับฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ฟอร์มอ่อนกว่าเจ้าถิ่นอย่างแมนซิตี้ที่ชนะ 6 เสมอจาก 7 เกมท้ายที่ผ่านมาทุกรายการขุมกำลังแนวรุกดูเดือดกันไม่น้อยคาดแมนซิตี้ยิงกระจาย คู่ที่ 4 เวสต์แฮมพบกับบริดตอนซิตี้บริดตอนซิตี้ล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้มินวอน0-1 เกมรับยังไม่ค่อยดี ขณะที่เวสต์แฮมกำลังมั่นใจกับฟอร์มการเล่นที่เร่าร้อนของพวกเขาบวกกับการลงบู๊ในรังเหย้าเชื่อเวสต์แฮมแจมกว่าเยอะ คู่ที่ 5 นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับแบล็กพูลนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะรวด 2 เกมท้ายที่ผ่านมาแถมเกมนี้ยังได้ลงบู๊ในรังเหย้าตัวเอง ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพความแข็งแกร่งของแนวรุกได้ดีไม่น้อยคาดเกมนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์เล่นได้ ถ้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ